กูก็ตั้งโลไม่ใช่เหรอวะ
งอเป็นไหนเตรียมอ่ะ งอเป็นไหนเตรียม งอเป็นไหนเตรียมอ่ะ งอเป็นไหนเตรียม คุณทำมาแล้วสองคนอ่ะ สองคนก็ทำไม่เห็นมาแล้ว เล็กเล็กมึงดูมึงดูมึงดูพวกเวียดนามรอยิงเรียบร้อย โหเก็บอะไรไม่ได้เลย เวียดนามบนหลังบนหนาบนนั้นน่ะสองตัวน่ะ <coughs> ใส่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนอก
ให้แต่กูไปแคสเนี่ย
จับมือใครก็โดนสะบัดทิ้ง ไอ้ควายฉลาดให้กูตายก่อนไอ้เหี้ย ห้องขวาห้องขวาสองตัว มึงตกอย่างงี้กูก็ซวยดิเล็กอุ้ย ไอ้เล็ก สะดุ้งเลย อุ้ยเล็กช่วยด้วยเล็ก ตายหนึ่งเล็กตายหนึ่งตายหนึ่ง ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย เล็กเล็กเล็กกูอยู่ชั้นนี้เล็กเล็กเล็กเข้าตัวก่อนเล็ก มากูมากูทางนี้เล็ก อะไรในตัวกูสองเซต ตกใจหมดเลยเหี้ยเอ้ยแม่งมาไงวะ มึงไม่บอกวะ ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย โดดที่อะไรเล็กไม่ได้ถ้ากูขึ้นไปกูหลับแน่ โอ้โหรออยู่มึงดูดิมันรอต้อนรับกูสามกระบอกเนี่ย สี่กระบอกเนี่ยบันไดกลางอีกหนึ่งเนี่ย
Buddy joined your channel.
โหลโหลอีปุ๊บมึง stream เหรอ มึง stream พ่อมึง stream ยัง lag มึงไม่ปรับเป็น 1080p อ่ะ เฮ้ยมึง stream เป็นปะเนี่ย โอ้ stream ไม่เป็น ปรับเป็น 720p
ไอ้เล็กนี่ดีมา กูยิงเหมือนเคยกูยิงเหมือนกูยิงซ้ายเล็กถอยมาไอ้เล็ก หาไม่เจอหรือเธอไม่มีพี่โดนน้องชาย เรื่องมึง ตายหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมาเก็บของไม่ได้เล็ก เป็นเรื่องกูยิงแตกกูเก็บของไม่ได้ ว่ามันเก็บของไปแล้วโอ้โห กูมาช่วยเล็ก ในสองตัวอยู่กู ทางด้านบนเนี่ย เดี๋ยวตายแล้วลึกไม่ตาย มันถามโอ้ตกไอ้เหี้ย เล็กโผล่ขึ้นไปอีกเต็มเลย ที่เดิมเหรอ โหเมื่อกี้ยิงแตกไม่ได้เก็บเลย สองอัน สองเจ็ด ยังดีกว่าเราแตกวะเนาะ โอ้ไม่แตก เพราะกูแข็งแกร่ง